สวัสดีค่ะ มาพบกับหมอน้อยใน Pick a Card เขามีใจหรือเราคิดไปเอง ตั้งจิตอธิษฐานเลือกไพ่กองที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะคะ ไพ่กองที่ 1 กระดิ่งสีชมพู ไพ่กองที่ 2 กระดิ่งสีเงิน และไพ่กองที่ 3 กระดิ่งสีทอง และเดี๋ยวเรามาฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับหมอน้อยใน Pick a Card นะคะ เขามีใจหรือเราคิดไปเองสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 กระดิ่งสีชมพู เรามาดูคำทำนายไปพร้อมๆกันค่ะการทำนายแบบไพ่ Pick a Card นะคะ จะเป็นการอ่านพลังงานโดยรวม แบบไม่เฉพาะเจาะจงดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่งอาจมีทั้งที่ตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนะคะ ถ้าหากใครต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถ add ไลน์มาได้ค่ะ เรามาดูพลังงานในตัวของเขากันนะคะ ว่าเขาคิดอย่างไร เขามีใจหรือเราคิดไปเอง พลังงานของเขาตัวแทนของคุณนะคะ การฟังข่าวการรอรับรู้หรือว่าฟังเรื่องราวฟังข่าวจากทางไกลนะคะ7เหรียญ5ไม้เท้า อุปสรรคปัญหาไพ่ The Star 7ดาบ อุปสรรคปัญหาค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะคะ5ถ้วย เขามีใจหรือเราคิดไปเอง ต้องบอกว่าตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่ตัวเขาเองเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความคิดที่สับสนนะคะ มีอุปสรรคมีปัญหา มีเรื่องที่ต้องคิดเยอะ แล้วก็มีความผิดหวังเสียใจในปัญหาเดิมๆ หรือปัญหาเรื่องความรัก มันก็เลยทำให้เขาเองเนี่ยอาจจะยังไม่พร้อมหรือว่าจะมีใจให้กับใครในตอนนี้นะคะ3ดาบ รักซ้อนรักแทรก ปัญหาต่างๆที่เข้ามาลุมเล้า6เหรียญ ช่วงเวลาที่เขาอยากผ่อนคลายนะคะ The Emperor ตัวแทนของคุณ อัศวินถ้วยก็เป็นตัวแทนของคุณผู้ชายนะคะ หรือคนที่มีจิตใจเป็นผู้ชาย อัศวินดาบ อุปสรรคปัญหาตอนนี้เนี่ยมันมีเข้ามาจนกระทั่งเขาต้องปิดกั้นตัวเองนะคะ ถ้าถามว่าเขายังมีใจให้คุณอยู่หรือเปล่า ก็ยังพอมีใจให้อยู่บ้าง แต่ก็อาจจะไม่ได้มีใจให้ได้ 100% นะคะ ด้วยอุปสรรคด้วยปัญหาต่างๆที่มันมีเข้ามาแล้วมันก็ค่อนข้างจะรบกวนจิตใจของเขาเป็นอย่างมาก เราลองมาดูไพ่พลังงานของคุณกันนะคะ เขามีใจหรือเราคิดไปเอง ไพ่พลังงานในตัวคุณจะเป็นตัวบ่งบอกนะคะว่าเขามีใจหรือว่าเราคิดไปเอง ไพ่5ถ้วยเหมือนกัน จริงๆแล้วตัวคุณเองก็มีความผิดหวัง มีความเสียใจกับอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้น5ไม้เท้า Lover ความรักตัวคุณเองเนี่ยยังมีใจให้เธออย่างแน่นอนนะคะไพ่ถ้วยนะคะราชาถ้วยก็คือตัวของคุณเอง1ไม้เท้า คุณยังมีจิตใจที่มั่นคงต่อเขาอยู่นะคะ ยังอยากรู้เรื่องราวความเป็นไปในชีวิตของเธอนะคะ ส่วนตัวเธอเองเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างที่จะเงียบเหงา หรืออยากจะพักจิตใจ ราชาไม้เท้า ตัวคุณเองเนี่ยคิดว่าจะยังกลับไปคบหากับเขาได้แต่ปัญหาที่มันมีเข้ามาเนี่ยมันเป็นปัญหาที่ยากเกินจะเยียวยานะคะ เพราะว่ามันเป็นรักซ้อนรักแทรกเป็นอุปสรรคปัญหามากมาย เหมือนกับความคิดไม่ลงรอยกันนะคะก้าวดาบความเจ็บปวดความเหน็ดเหนื่อยหัวใจ The Fool การว่างเว้นเหมือนกับช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมือนต่างคนต่างอยู่ไม่ค่อยได้เจอกันนะคะหรือว่าไม่ได้ติดต่อกันอาจจะมีบ้างที่ฟังข่าวคราวมาจากคนอื่นมาบอกต่ออีกทีหนึ่งนะคะราชาเหรียญตัวแทนของคุณหนึ่งดาบคุณเองน่ะก็ยังอยากจะกลับไปหาเขาอยู่นะคะยังเฝ้าคิดถึงเธออยู่แต่เธอเองก็บอกว่าเธอยังเจ็บปวดเหลือเกินกับปัญหาอุปสรรคที่ผ่านเข้ามากับการคบคุณนะคะในเวลาช่วงที่ผ่านมามันช่างแบบบาดลึกทำร้ายความรู้สึกซึ่งกันและกันมันก็เลยเป็นช่วงที่ขอเวลาพักยกหรือช่วงเวลาของการเยียวยานะคะเรามาดูไพ่สรุปกันนะคะสำหรับเขามีใจหรือเราคิดไปเอง10ดาบนะคะเขาคงไม่มีใจให้คุณแล้วล่ะเพราะว่ามันขึ้นมาถึง10ดาบเลยช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เหมือนกับเขาอาจจะต้องวางแผนชีวิตหรือการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเขาเอง3ดาบความเจ็บปวดปัญหาที่เขาต้องพบเจอสิ่งที่เขาเคยฝันเคยหวังไว้ว่าเขาจะใช้ชีวิตร่วมกับคุณมันเป็นไปไม่ได้แล้ว Hermit เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าเหมือนกับมันเป็นวิบากกรรมที่ทำให้คุณและเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะเดินไปต่อได้ในเรื่องของการใช้ชีวิตร่วมกันนะคะสำหรับใครที่เลือกกองนี้ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นกับตัวของเรานะคะหรือไม่ว่าจะเป็นเขาหรือเป็นคุณเองเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่ไม่สามารถที่จะไปต่อได้จนถึงฝั่งฝันนะคะก็ขอให้พลังใจพลังบวกเริ่มต้นกับคนใหม่ๆนะคะอันนี้มันเหมือนกับมันเป็นบทเรียนชีวิตทำให้คุณได้รู้ว่าช่วงเวลาที่คุณได้อยู่กับเขาได้มีความสุขเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาขึ้นมาแล้วหรือว่ามันมีบุคคลที่3เข้ามามันก็จะทำให้เกิดเรื่องเกิดปัญหาและการที่จะไปต่อไม่ได้มันเหมือนแก้วที่มันร้าวแล้วนะคะค่ะสำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้ถ้าฟังแล้วถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะคะส่วนใครที่อยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์กันมาได้ค่ะ สวัสดีค่ะมาพบกับหมอน้อยใน Pick a Card เขามีใจหรือเราคิดไปเองสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2กระดิ่งสีเงินนะคะเรามาฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะเขามีใจหรือเราคิดไปเองการทำนายแบบ Pick a Card จะเป็นการทำนายอ่านพลังโดยรวมนะคะแบบไม่เฉพาะเจาะจงรวมบุคคลใดบุคคลหนึ่งอาจจะมีทั้งที่ตรงบ้างและไม่ตรงบ้างเรามาดูความคิดของเขากันนะคะว่าเขามีใจหรือเราคิดไปเอง2ดาบ5ถ้วยความผิดหวังความเสียใจ7ดาบการหลีกลี้การหนีนะคะมี The Fan ไพ่พระ7เหรียญ The Star ตัวเขาเองอ่ะก็ยังคงมีความคิดถึงคุณอยู่นะคะแม้ว่าอาจจะเจออุปสรรคหรือเจอปัญหาอะไรเข้ามาทดสอบจิตใจบ้างก็ตามราชาไม้เท้า Temperance เขายังนึกถึงความสุขที่คุณและเขาได้เคยอยู่ด้วยกันนะคะ1เหรียญการอยากกลับมา 10ไม้เท้าสิ่งที่เขาเคยทำกับคุณมา Empress นะคะก็หมายถึงตัวแทนของคุณนั่นเอง1ดาบการฝ่าฟันอุปสรรคปัญหา4ถ้วยเขาเป็นคนช่างเลือกนะคะ Justice การตัดสินใจถ้าถามว่าเขามีใจหรือเราคิดไปเองต้องบอกว่าเขามีใจนะคะเขามีใจที่เขาคิดถึงคุณแล้วก็อยากใช้ชีวิตกับคุณอยากที่จะเจอคุณอยากจะฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อแสดงให้คุณเห็นว่าเขามีจิตใจที่มั่นคงกับคุณจริงๆอันนี้เดี๋ยวเราลองมาดูพลังงานในตัวคุณกันนะคะว่าเขามีใจหรือเราคิดไปเองเพราะอย่างน้อยเนี่ยพลังงานของเขาก็เป็นการบอกว่าเขามีใจให้คุณนะคะแม้ว่าอาจจะมีอุปสรรคหรือมีปัญหาอะไรมาบ้างก็ตามเพราะเขาเองเนี่ยก็เคยเป็นคนที่อกหักรักคุดเสียอกเสียใจมาแล้วพอเขาได้มาเจอคุณเหมือนเขามีกำลังใจมากขึ้นนะคะแล้วก็อยากจะฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาอยากจะลบรอยอดีตที่มันเจ็บปวดนะคะเพื่อที่จะได้เริ่มต้นใหม่กับคุณนั่นเองนะคะอันนี้เรามาดูพลังงานของคุณกันบ้างว่าเขามีใจหรือเราคิดไปเองอัศวินเหรียญตัวแทนของเขา2เหรียญการไปไปมามาไพ่เดอะมูนความวิตกกังวลใจอัศวินถ้วยตัวแทนของเขานั่นเองจริงๆแล้วตัวเขาเองก็มีใจกับคุณแล้วก็อยากจะมาหาคุณนะคะ Justice การตัดสินใจ3ไม้เท้าการฝ่าฟันความหวัง5ดาบอุปสรรคและปัญหาที่ต้องฝ่าฟัน4เหรียญสิ่งที่เขาเป็นคนช่างเลือก Judgment การรอคอยช่วงจังหวะ8ถ้วยความผิดหวังคือตัวเขาเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะผิดหวังเสียใจเรื่องความรักมาแล้วมันเป็นการตอกย้ำมากๆนะคะแต่เขาก็หวังว่าเขาจะมีความรักครั้งใหม่ที่ดีที่สวยงามตัวเขาเองเนี่ยมีใจให้กับคุณนะคะเพราะว่าอยากจะได้เจอรักดีๆสิ่งที่เขาวาดหวังเอาไว้ว่าคุณคือคนผู้หญิงที่ใช่แล้วก็พร้อมที่จะใช้ชีวิตร่วมกับคุณไปนะคะการแบ่งปันความช่วยเหลือกัน6เหรียญ1ไม้เท้าความสำเร็จสิ่งที่เขาคิดเอาไว้3ไม้เท้าหมายถึงการสานต่อความรักที่เขามีต่อคุณฉะนั้นแล้วเนี่ยสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะต้องขอแสดงความยินดีด้วยว่าเขามีใจให้กับคุณมันไม่ใช่เพียงแค่คุณคิดไปเองฝ่ายเดียวนะคะอันนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่สรุปกันค่ะว่าเขามีใจหรือเราคิดไปเองนะมาดูจากไพ่สรุปกันนะคะโอ้ไพ่เดอะซันคุณไม่ได้คิดไปเองคนเดียวแน่นอน Lover ความหวังความสุขของชีวิต9ไม้เท้าสิ่งที่เขายึดเหนี่ยว10เหรียญความสุขสมหวังนะคะสิ่งที่เขาปรารถนาในตัวคุณ Chariot ตัวแทนของคู่หรือสามีนะคะ3เหรียญด้วยแรงปรารถนาการอธิษฐานจิตตัวแทนของคุณราชินีถ้วยความสมหวัง Justice การตกลงปรงใจนะคะ1ถ้วย เพียงแค่นี้ก็เป็นบทสรุปได้แล้วว่าสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2เขามีใจให้กับคุณอย่างมากและพร้อมที่จะเริ่มต้นใช้ชีวิตใหม่หลังจากที่ผิดหวังอกหักเศร้าซึมนะคะเขาอยากจะข้ามผ่านจุดนี้ไปได้มาดูว่าเขาจะข้ามผ่านจุดนี้ไปได้สำเร็จไหมโอเคเลยค่ะได้1ดาบเขาจะสามารถข้ามผ่านจุดนี้ไปได้สำเร็จโดยมีคุณเป็นกำลังใจให้กับเขานั่นเองนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2ต้องบอกว่าดีใจกับคุณทั้งสองด้วยนะคะคุณจะสมหวังในความรักที่ร่วมกันฝ่าฟันอุปสรรคและปัญหาหรือความเจ็บปวดในอดีตที่ผ่านมามันจะเป็นความรักที่สมบูรณ์แบบมากนะคะถ้าคุณรู้จักที่จะแบ่งปันแล้วก็ให้โอกาสให้อภัยกันนะคะสำหรับใครที่ดูแล้วตรงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะส่วนใครที่อยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์กันมาได้ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมาพบกับหมอน้อยใน Pick a Card เขามีใจหรือเราคิดไปเองสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3นะคะกระดิ่งสีทองเรามาดูคำทำนายของคนที่เลือกไพ่กองที่3กันนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3นะคะการทำนายแบบไพ่ Pick a Card จะเป็นการทำนายโดยการอ่านพลังงานโดยรวมแบบไม่เฉพาะเจาะจงดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่งอาจจะมีทั้งที่ตรงบ้างและไม่ตรงบ้างไม่ต้องเป็นกังวลไปนะคะเอาดูเป็นแนวทางดูแล้วให้รู้สึกว่ามีความสุขสนุกกับการได้รับฟังนะคะหากต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์กันมาได้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะมาดูพลังงานในตัวของเขากันค่ะว่าเขามีใจหรือเราคิดไปเองไพ่ใบแรกนะคะ1ถ้วยความรักไพ่9ดาบปวดหัวนะคะหรือค่อนข้างที่จะเครียดคิดมากไพ่ราชาดาบเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังกับชีวิตมากเลย5ดาบการแก้ปัญหาอุปสรรคปัญหารอบๆด้านนะคะไพ่4ไม้เท้าความหวังการแต่งงานการใช้ชีวิตร่วมกัน6ไม้เท้าความหวังสิ่งที่เขาปรารถนา9เหรียญเขาคิดถึงคุณอยู่7ไม้เท้าไม่ว่าจะมีปัญหาหรืออุปสรรคใดๆเขาก็จะฝ่าฟันนะคะเขาเป็นคนที่เครียดก็จริงแต่เขาก็เป็นคนที่รู้จักปล่อยวางได้แล้วก็เป็นคนที่มีความสนุกนะคะเมื่อคุณอยู่ด้วยคุณก็จะรู้สึกว่าเหมือนเขาไม่เครียดนะแต่จริงๆแล้วเขาเครียดนะแต่เขาไม่แสดงออกให้คุณรับรู้เท่านั้นเองถ้าถามว่าเขามีใจหรือว่าเราคิดไปเองก็ต้องบอกว่าเขาค่อนข้างที่จะมีใจให้กับคุณนะคะเพราะไพ่ใบแรกก็คือไพ่1ถ้วยเลยนะคะแล้วก็ไพ่ที่ดีอีกก็คือ4ไม้เท้าแล้วก็6ไม้เท้าหมายถึงว่าเขาเองเนี่ยก็อยากจะใช้ชีวิตกับคุณนะคะ9เหรียญเขากำลังมองคุณอยู่เขากำลังฝ่าฟันต่ออุปสรรคและปัญหา7ไม้เท้านะคะหรือว่าจะเป็น5ดาบก็ตามเขากำลังจะฝ่าฟันอุปสรรคทุกสิ่งอย่างและปล่อยวางมันไว้ทุกเรื่องนะคะ3เหรียญแรงอธิษฐานนะคะ The Moon เขาคิดถึงคุณในยามค่ำคืนอยู่เสมอ ราชินีเหรียญคุณคือผู้หญิงที่เพียบพร้อมและมีความดึงดูดจิตใจเขามากไพ่ราชินีจันทร์5เหรียญเขานึกถึงช่วงวันเวลาที่เขาเนี่ยได้ร่วมใช้ชีวิตกับคุณมาได้ผ่านทุกข์ผ่านหนาวนะคะผ่านเรื่องราวผ่านอุปสรรคมากมายทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันรวมเรียกว่าความรักนะคะ8ดาบไม่ว่าอุปสรรคปัญหาเนี่ยมันจะมากมายเพียงใดแต่ตัวเขาเองก็คิดว่าทุกอย่างมันย่อมมีทางออกและมีทางแก้ไขเพียงแต่ว่ามันเป็นช่วงเวลาของการที่อาจจะต้องพักใจหรืออาจจะต้องปล่อยวางบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันได้รับความคลี่คลายไปด้วยเวลาของมันเองนะคะเขาเองก็ยังมีใจให้กับคุณอยู่เสมอนะคะไม่ใช่ว่าคุณจะคิดไปเองฝ่ายเดียวมาดูพลังงานของคุณกันบ้างค่ะว่าพลังงานของคุณเนี่ยเป็นพลังงานที่ดีไหมแล้วก็ความคิดของเขาเนี่ยเขามีใจให้กับคุณไหมนะคะหรือว่าคุณคิดไปเองหรือเปล่า Wheel of Fortune การเคยเป็นเนื้อคู่กันมาหลายภพหลายชาตินะคะ Magician ความหวังการวางแผนต่างๆสิ่งที่คาดหวัง10ถ้วยความสุขความสำเร็จโอ้แม่เจ้าต้องบอกเลยว่าตัวเขาเองเนี่ยคิดถึงคุณมากๆนะคะ Temperance ความรู้สึกความหวังที่ดีสี่ไม้เท้าต้องบอกว่าคุณอะมีต้นทุนในการที่ค่อนข้างที่จะรักเขามากๆอยู่แล้วพอคุณรักเขามากๆเนี่ยมันเป็นพลังงานบวกมันเป็นพลังงานใจที่แบบสามารถดึงดูดความรู้สึกของเขาให้เขาคิดถึงคุณให้เขามีกำลังใจที่จะต่อสู้และฝ่าฟันมาหาคุณให้ได้นะคะคุณเป็นผู้หญิงที่มีมนต์สะกดมีเสน่ห์อยู่ในตัวเอง8ไม้เท้าคุณมีความอดทนแล้วก็รู้จักการรอคอย Hermit เห็นแสงที่ปลายอุโมงค์นะคะคุณมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่ว่าการ concentrate หรือความคิดว่าจะทำให้ความรักเนี้ยสมหวังไปได้อย่างไรนะคะให้พระคุณวิงวอนขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามศาสนาที่คุณศรัทธานะคะคุณเป็นคนที่ศรัทธาแล้วก็มีความคลั่งรักมากคุณยึดมั่นในความรักของคุณนะคะแล้วคุณก็ปรารถนาที่จะได้ผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆนะคะ5เหรียญคุณเป็นคนที่เชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธาเชื่อใจในตัวคนรักของคุณอย่างเหนียวแน่นมากๆ Judgment การประกาศผลนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็มันเป็นสิ่งเดียวที่จะยึดเหนี่ยวจิตใจของคุณและเขาไว้ได้ด้วยกันก็คือความรักความผูกพันที่มีต่อกันมาอันแสนยาวนานนะคะข้ามภพข้ามชาติกันมาทีเดียวฉะนั้นแล้วไม่ว่าจะมีอุปสรรคปัญหาใดๆก็ตามคุณทั้งสองก็จะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคปัญหานั้นๆเนี่ยเพื่อให้ได้กลับมารักกันจึงบอกได้เลยว่าเขามีใจให้กับคุณแน่นอนไม่ใช่ว่าคุณจะคิดไปเองฝ่ายเดียวนะคะเพราะว่าคนที่เลือกไพ่กองที่3ต้องบอกเลยว่าคุณเป็นคนค่อนข้างคลั่งรักแล้วก็เชื่อมั่นศรัทธาในความรักนะคะเชื่อในพระเจ้าเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามศาสนาของคุณว่าจะดลบันดาลให้คุณได้พบรักพบจริงนะคะแล้วก็ฝ่าฟันไปได้ด้วยกันค่ะสำหรับคนที่เข้ามาชมในคลิปนี้นะคะก็อาจจะมีทั้งตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะก็ดูกันไปเพื่อเป็นแนวทางอันนี้เราลองมาดูไพ่สรุปกันดีกว่าค่ะว่าไพ่สรุปสำหรับไพ่กองนี้จะเป็นอย่างไรนะคะโอ้โหขึ้นมาใบแรกก็1ถ้วยเลยค่ะความรักความมั่นคงที่คุณมีต่อกัน ไม่ว่าจะมีปัญหามีอุปสรรคใด ๆ ที่แบบว่าผ่านความเจ็บปวดรวดร้าวกันมาอย่างแสนสาหัสหรือเลิกลากันไป แต่สุดท้ายแล้วคุณทั้งสองก็จะได้กลับมาพบรักกันนะคะเขาบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องไปใช้วิบากกรรมก่อน แต่เช่นว่าตัวเขาเองอาจจะมีคนอื่นเข้ามาแทรกระหว่างทาง หรือตัวคุณเองอาจจะมีคนอื่นมาแทรกระหว่างกลาง แต่ที่สุดแล้วมันก็สามารถที่จะมีทางออกให้ได้เสมอ เพราะคุณและเขาเนี่ยยังคงคลั่งรักต่อกัน แล้วก็สามารถที่จะเยียวยาเวลาที่มันผ่านเข้ามาเป็นบทพิสูจน์ว่าคุณคือคนที่ใช่แล้วก็คือรักแท้นะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ย Wheel of Fortune ขึ้นมาจนมาถึง 2 ใบเนี่ยบอกได้เลยว่าคุณคือคู่แท้ของกันและกันนะคะ ความสุขความสมหวังที่จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนในไม่ช้านี้นะคะ เขามีใจให้กับคุณมากๆ และตัวคุณเองเนี่ยก็บอกเลยว่าตั้งใจที่จะรอคอยการกลับมาของเขานะคะ หรือว่าคิดอยากจะคุยอยากจะเริ่มต้นกันใหม่ ๆ ให้อภัยแล้วก็ให้โอกาสกับเรื่องราวที่มันผ่านพ้นกันมานะคะ ก็ขอแสดงความยินดี ขอแสดงความดีใจกับคนที่เลือกไพ่กองนี้ด้วยนะคะ สุขสมหวังจงเป็นของคุณนะคะ สวัสดีค่ะ